สวัสดีชาวเดอะค็อปทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิเวอร์พูลชูชัย ใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลือสนั่นลิเวอร์พูลพร้อมปาดคว้าแข้งเป้าหมายของแมนยูค่าตัวทะลุ หกพัน ล้านบาท หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวพร้อมคว้าตัวแข้งเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพ เผยค่าตัวทะลุถึง หกพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วางตัวดีแคนไลท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับดีแคนไลท์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทั้งในทีมชาติอังกฤษและเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเขามีส่วนสำคัญในการช่วยให้ขุนค้อนรั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้มีลุ้นติดท็อปโฟร์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า โดยมีแต้มตามหลังอันดับสี่อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่แค่สามแต้มเท่านั้น ส่งผลให้เขาตกเป็นที่หมายปองของเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลคือทีมล่าสุดที่เข้ามาร่วมวงแย่งตัวดีแคนไลท์แม้ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีจะถูกเวสต์แฮมตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทก็ตาม โดยเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องการจะดึงนักเตะพลังหนุ่มเข้ามาเสริมความสดในขุมกำลังมิดฟิลด์ที่เริ่มมีอายุเยอะอย่างเช่นจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเตียโกอาคันทาร่าเป็นต้น โซลายกย่องโจต้าเป็นนักฟุตบอลที่เล่นฉลาดที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ดิอันฟรังโกโซลาตำนานกองหน้าเชลซีออกโรงยกย่องดิโอโกโจต้าดาวยิงขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าเป็นนักฟุตบอลที่เล่นได้ฉลาดหลักแหลมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษณปัจจุบันนี้ โดยเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่โจต้าใช้หัวโหม่งลูกเข้าไปตุงตาข่าย จนทำให้เจ้าตัวกลายเป็นคนที่ทำประตูจากการโขกได้เยอะที่สุดไปแล้ว และหลังจากที่ดาวเตะชาวโปรตุเกสพังประตูเบิกล่องให้ลิเวอร์พูลภายในห้องส่งของ บี ที Sport ที่มีลิโอเฟอร์ดินานด์ เป็นผู้วิเคราะห์หลักก็ได้แสดงความยกย่องว่ามันเป็นจังหวะทำประตูที่สมบูรณ์แบบมากๆโดยเริ่มจากการครอสบอลของโจโกเมสแต่สิ่งที่น่าชื่นชมกว่านั้นคือเส้นทางการเคลื่อนที่ของโจต้าลิโอกล่าวกับ บี ที Sport ลายวิ่งของเขาเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆจนทำให้สามารถตัดหน้าโหม่งได้ก่อนที่จะถึงมือผู้รักษาประตูและคุณรู้หรือไม่ว่าตอนนี้เขากลายเป็นคนที่ใช้หัวจบสกอร์ได้เยอะสุดในลีกไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นโซลาที่นั่งอยู่ข้างๆก็พูดเสริมว่าโจต้าเป็นนักเตะที่เล่นได้ฉลาดหลักแหลมที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยุคปัจจุบันอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เจอกันซีซั่นหน้า เดวิดลินช์นักข่าวสายหงส์แดงที่น่าเชื่อถือยืนยันอีกครั้งว่า เมื่อเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้ ฟาบิโอ คาร์วัลโญ มิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีจากฟูแล่ม จะเป็นนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลทันที ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับคาร์วัลโญแล้วในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่พวกเขาไม่สามารถส่งเอกสารสำคัญได้ทันเวลาเนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาที่มีการตั้งเอาไว้ อย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรมีความสุขที่ได้ตกลงกันเอาไว้กับตัวเลขก่อนหน้านี้ และเพียงแค่ผลักดันให้กลับไปในช่วงซัมเมอร์อีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ต้องผ่านการพิจารณาในชั้นศาล และด้วยสัญญาส่วนตัวของนักเตะกับสโมสรไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว เพราะตกลงกันเอาไว้แล้ว ผมบอกตามตรงเลยก็ได้ว่า ผมคิดว่าทั้งหมดได้ตกลงกันไปล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว และผมคาดว่าคาร์วัลโญจะกลายเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลทันทีหลังจบสิ้นฤดูกาลนี้ เดวิดลินช์กล่าว สำหรับข่าววันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ